อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตลอดระยะเวลา 40 ที่มันจะมีทั้งแฟนๆที่ชอบความเปลี่ยนแปลง แล้วก็แฟนๆที่โหยหาอยากให้ WWE นำบางสิ่งที่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้แล้วอะให้กลับมาในโชว์ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็ sensitive อย่าง Chair Shot to the Head นะครับ หรือการเอาเก้าอี้ฟาดเข้าไปที่หัว ซึ่งก็เป็นกรณีที่ถูกแบนไปหลังจากที่ WWE ตระหนักถึงปัญหาเรื่อง concussion ของนักมวยปล้ำ กรณีน่ารักใสๆอย่างการทวงคืน WWE Ice Cream Bar เชื่อว่าแฟนๆแต่ละคนเนี่ยก็มีสิ่งที่อยากให้ WWE นำกลับมาในยุคนี้แตกต่างกันออกไป สำหรับตัวผมเองเนี่ย สิ่งที่ผมอยากให้ WWE นำกลับมาที่สุด นั่นก็คือ Moving Matchcard ครับ ก็ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ มันก็คือ Match Card ที่ขยับได้นั่นแหละ Moving Matchcard เนี่ยเป็นองค์ประกอบเล็กๆในการโปรโมท fight ของ WWE ในช่วงปี 2001 ถึงปี 2006 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เห็น Moving Matchcard บ่อยที่สุดละในสมาคม เหตุผลที่ผมชอบ Moving Matchcard มากๆเนี่ย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เฉพาะตัวมากๆ มัน unique มากๆ มันเพิ่มความ hype ให้กับแมตช์ มันเป็น screen time ที่เพิ่มให้กับนักมวยปล้ำ คือผมรู้สึกว่าข้อดีของมันเยอะมากๆเลยอะลองมาลำดับดูนะ อันดับแรก มัน unique มันเฉพาะตัวมากๆ ไม่มี match card ของกีฬาอื่นในโลกนี้ที่ใช้เทคนิคนี้นะครับ เทคนิคที่นักมวยปล้ำจะได้โชว์แอนิเมชันของตัวเองเป็นเวลาสั้นๆ ประมาณ 5 วินาที เหมือนได้ screen time ตัวเองเพิ่มเนี่ย คือมันสร้างบรรยากาศที่คล้ายๆกับการแบบเลือกตัวละครในเกมอะไรเงี้ย ซึ่งมัน unique มันเท่มากๆเลย มันเป็นโจทย์ที่สร้างสรรค์มากๆ แล้วก็มันดูน่าสนุกด้วยอะที่แบบจะลองคิดว่าแบบภายใน 5 วินาทีแต่ละคนจะแสดงตัวตนของตัวเองออกมายังไง ข้อ 2 ครับ มันเป็นการแนะนำที่ดึงดูดเอามากๆเลย เนื่องจาก match card เนี่ยมันเป็นสิ่งแรกที่ใช้ในการเปิดรายการเลย ไม่ว่าจะเป็น Raw smackdown หรือว่าใน Pay-per-view ต่างๆ คือถ้าคุณเปิดโชว์ขึ้นมา แล้วดูตั้งแต่เริ่มอะ match card แม่งจะเป็นสิ่งแรกๆเลยที่ WWE มันจะเอามา run เพื่อโปรโมทให้คนดูเห็นว่า ถ้าคุณตัดสินใจนั่งลงแล้วก็ดูโชว์เนี่ย คุณจะได้เห็นอะไรบ้าง match card เนี่ยก็จะ run เลยตั้งแต่คู่เปิดยาวจนไปถึงคู่เอกอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะใช้ดึงคนดูที่ไม่เคยดู WWE มาก่อน ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อน หรืออาจจะแบบว่าเปิด มวยปล้ำผ่านขึ้นมาแล้วก็เห็น match card อะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญคือคนดูอ่ะมันจะได้เห็นด้วยว่า character แต่ละคนเป็นคนยังไง มันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันดึงดูดมากกว่าการเห็นภาพนิ่งอย่าง match card ในยุคปัจจุบันเนี่ย ข้อ 3 ครับ มันส่งเสริม character ของนักมวยปล้ำอย่างมหาศาล เมื่อนักมวยปล้ำใช้เวลา 5 วินาทีนี้อย่างสร้างสรรค์นะครับ มันจะกลายเป็นการสร้างเอกลักษณ์ที่เจ๋งมากๆ คือมันคล้ายๆกับการซ่อน Easter egg การสื่อสารกับคนดูโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดด้วยซ้ำ สีหน้าท่าทางการเล่าเรื่อง สิ่งเหล่านี้มันเป็นผลสำคัญต่อ character ของนักมวยปล้ำแต่ละคนมากๆ และใน Moving Matchcard เนี่ยพวกเขาสามารถโชว์สิ่งเหล่านี้ได้ สามารถเล่าสิ่งเหล่านี้ได้ ผมมองว่ามันคือการได้ screen time เพิ่มในโชว์แต่ละโชว์อะ แม้ว่ามันจะเป็นเวลาหลักวินาทีนะ แต่ว่าสำหรับวงการที่ตัวตนเป็นสิ่งสำคัญมากๆอะผมรู้สึกว่ามันมีค่ามากๆเลยสำหรับนักมวยปล้ำทุกคน กล่าวมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพชัดๆ ผมจะบอก match card ที่ ผมชอบให้เพื่อนๆเห็นภาพตามก็แล้วกันว่าทำไมผมถึง crazy เกี่ยวกับไอ้ moving match card นี้มากๆ แบบไม่เรียงลำดับนะ แค่แบบเอาที่ผมชอบมันเฉยๆ 1 ครับ The Rock Match Card กวนส้นตีนสุดๆ และทรงพลังมากๆ งั้นกับการมองไปทางคู่ต่อสู้นะครับ ด้วยอากัปกิริยาต่างๆ ที่โคตรจะ The Rock ถึงแม้ว่าบางทีทีมงานมันจะใส่ The Rock ไว้ผิดข้างบ้างนะครับ แต่ว่าเมื่อ The Rock เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็ อยู่ใน match card ที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน hype up แมตช์ได้อย่างมหาศาลเลยเสริมพลังมากๆ 2 ครับชอนไมเคิล แพรวพราวสมศักดิ์ศรีนักมวยปล้ำที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เข้าใจศาสตร์ของมวยปล้ำอย่างแท้จริง เรียกได้ว่าลูกเล่นลูกชนนี่เต็มไปหมดเลยครับ มีลูกเล่นการแตะปลายคางเบาๆ ใบ้ถึงท่าไม้ตาย Sweet Chin Music ระวังปลายคางไว้นะไอ้หนูทั้งหลาย 3 ครับ ทุก match card ของนักมวยปล้ำหญิง เพราะทำไมจะไม่ชอบอ่ะ 4. เอ็ดดี้ เกเรโร WWE Champion โอหัง ขี้เล่น และจะสู้สุดใจเพื่อสิ่งที่เขาต้องการ เห็นทีไรก็อดคิดถึงนักมวยปล้ำคนบนฟ้าคนนี้ไม่ได้จริงๆ คือ ผมรู้สึกว่าแบบเขาเล่าเรื่องได้ดีมากๆอ่ะ ใช้เวลาสั้นๆ แต่ว่าแบบครบทุก message เลยจริงๆ 5 ครับผม Survivor Series ปี 2001 Star Power อลังการสุดๆ อลังการงานสร้างบ้านสว่างมากๆ แถมเชนโอแม็กกระโดดดึงๆไว้ด้วย คือถือว่าเป็น match card หนึ่งที่เป็น match card ในตำนานของ WWE เลย เมื่อเราพูดถึง Moving Matchcard เนี่ย หลายๆคนก็จะพูดถึง Match Card ของ Survivor Series 2001 เพราะว่า Star Power มันสุดยอดจริงๆ สำหรับผมนะครับ Moving Matchcard เป็นสิ่งที่ดูเพลินตามากๆ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าเป็น element หนึ่งที่อยากให้ WWE ในยุคปัจจุบันเนี่ยนำกลับมาใช้มากๆเลย เพราะว่าสำหรับผมเนี่ยข้อดีมันเยอะมากๆเลยอะ บางคนอาจจะตั้งข้อสงสัยนะครับว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะยุ่งยากหรือเปล่า เพราะว่าพอเปลี่ยนแชมป์ทีนึงก็ต้องมานั่งถ่ายแอนิเมชันใหม่อะไรอย่างนี้ แต่ส่วนตัวสำหรับผมอะผมว่า ถ้ามันดีก็ทำไปเถอะ <laughs> คือมันมีแต่ได้ก็ได้อะไม่เห็นจะมีอะไรเสียเลย เพื่อนๆชอบ Moving Matchcard ของใคร คิดยังไงกับ Moving Matchcard ก็คอมเมนต์กันไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับผม ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ